อาม่าบอกว่าลายน่ารักอาม่าอยากให้ใส่แบบนี้
ไม่มีแบบหิ้วเหรอคะ
อ๋อถ้าแบบพี่อาม่าต้องไปกินสตาร์บังนะ
น้อยค่ะ เวลายามคุณปวดคุณเมื่อย มาหาซื้อได้เลยค่ะ
เนี่ยแต่มันมีรสชาติแบบเหมือนส้มๆอ่ะมันไม่ใช่มะนาว
ลูกสาวว่าไงคะลูก
กินเป็นซาลาเปาเลยกินเป็นซาลาเปาเลย
แค่ตอนเขาผัดก็บอกเครื่องแกง เขาใส่พริกไทยสดแล้วก็มะกรูดด้วย
อลิสวันนี้มาไหนลูก
มาไหนคะ อลิสบอกไอคอนค่ะ
วันนี้ว่างนะคะ พาหลานมาเดินช็อปที่ iconsiam ค่ะ เดี๋ยวลองตามอาม่ากับอลิสดูนะคะ ว่าจะไปจุดไหน
ตอนนี้เราอยู่โซนแบรนด์ high-end นะ อันนี้จะเป็นเวอร์ซาเช่นะฮะ แล้วก็ตรงนั้นเป็น MCM นะครับ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างนี่ครับ อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ร้านไดสันนะครับ พัดลมเครื่องดูดฝุ่นไร้ใบพัดเนสเพรสโซ่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านซัมโซไนกระเป๋า GQ เป็นร้านเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ แชมเปี้ยนโซนกีฬานะ Adidas นะครับ ร้านนี้ Onitsuka Tiger ร้านรองเท้าใหญ่เหมือนกันนะร้านนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านสตาร์บัคที่ชั้นหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น สยามทากาชิมายะ ตรงนี้นะครับร้านสตาร์บัคอยู่ที่ชั้นหนึ่ง บรรยากาศน่านั่งนะตรงนี้ ดีมากเลย แต่อันนี้จะไม่มีพวกอาหารเหมือนชั้นบนนะ มีแค่ขนม มีแค่เบเกอรี่ ที่สาขานี้นะครับเขาจะมีกาแฟสกัดเย็น Nitro Cold Brew จะมี 3 รสชาติ มี Nitro Cold Brew Cold Brew แล้วก็วานิลา sweet cream cold brew นะครับอลิสมาอลิส ตรงสาขานี้นะครับ มองออกไปนี่จะเป็นทางเข้ารถไฟฟ้า BTS นะเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อแล้วก็เดินขึ้นมาได้เลย ก็สตาร์บัคก็ยังปิดให้บริการบางส่วนอยู่นะครับ นั่งได้แค่ประมาณ 50% นะอันนี้มาแล้วนะครับ ของอลิสนะอลิสชอบมากมาทีไรสั่งทุกทีเลย
ได้แล้วค่ะ มาเริ่มที่เมนูช็อกโกแลตปั่นสตาร์บัคก่อน
อร่อยไหมลูก
150จะสวย
มีเหรอ
ค่ะ
อาม่าบอกว่าลายน่ารักอาม่าอยากให้ใส่แบบนี้ จออาม่าบอก
จอง
อาม่าอยากให้ใส่ ดูเนี่ยอาม่าอยากให้ใส่แบบนี้ อายุจะ40แล้วอาม่าจะให้ใส่แบบนี้ ร้านซาร่านะพี่ม่าบอกว่าอะไรนะครับสตาร์บัคทำไมนะ
ไม่มีแบบหิ้วเหรอคะ
อ๋อถ้าแบบพี่อาม่าต้องไปกินสตาร์บัคนะ โหร้านนี้ร้านอะไรเนี่ย Chap Coffee นะครับ Chap ก็มาทำกาแฟนะโอ้โหเดี๋ยวนี้กาแฟนี่ fever มากเลยชื่อร้านเสื้อผ้านะครับเปิดเป็นกาแฟร้านน่านั่งเหมือนกันนะดูมีขายเบเกอรี่ด้วยตรงนี้เป็นที่นั่งพักนะครับสวยมากเลยเก้าอี้เป็นลายหินเงาเงา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้าน H&M มีอะไรบ้าง
H&M ค่ะ
H&M มีเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะมีโซนของเด็กเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไงบ้าง ราคา199 บาทเองเดรสของเด็กน่ารักเด็กแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ครับมาใหม่แฮร์รี่พอตเตอร์สวยมากเลย นี่จะสูงหน่อยนะราคา500กว่าบาทแล้วก็จะมีตรงนี้3 for 2 Mix and Match 199 บาท เนี่ยราคามันไม่แพงมาก100กว่าบาทแต่เองก็ทำราคาได้ค่อนข้างดีเลยนะเข้าถึงได้เซลล์ฮะตรงนู้นนะ200กว่าบาทมีเสื้อตั้งแต่เด็ก 2-3 ขวบก็มี299
เดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านมินิโซนะคะ ตามมาเลยค่ะ ยาทาเล็บนะคะสติกค่ะ เอ้ย อันนี้สวย
อันนี้ 129 บาทใส่โทรศัพท์ได้ด้วย
นะ ที่คาดผมน่ารักมากเลยตุ๊กตาหมีหมูกระเป๋าเหรียญค่ะ เป็นรูปม้าน้ำร้านนี้เขาหลากหลายอันนี้โซนหูฟังค่ะพวงกุญแจ อันนี้ก็ดูเท่ดีนะคะ
เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นกระปุกออมสินนะครับ
ไม้ค่ะ เวลายามคุณปวดคุณเมื่อย มาหาซื้อได้เลยค่ะ อันนี้ไม่รู้
ที่นวดเหมือนกันนวดหัวไว้ถูที่ศีรษะ
แมสก็น่ารักค่ะ
ราคาไม่แพงด้วยนะ49 บาทเครื่องมือ
อุ้ย อันนี้ดีเครื่องมือ
รองเท้าก็มีนะหมวกก็มีเรียกว่าเข้ามาก็จบทุกอย่างร้านมินิโซนะครับก็จะมีพวกตุ๊กตาค่อนข้างเยอะนะ
ของ
Adventure ตุ๊กตาเยอะมากเลย อันนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่ชั้นที่ 6 ของไอคอนแล้วนะครับเพราะชั้นนี้จะเป็นชั้นขายเกี่ยวพวกอาหารลองดูว่าเราจะกินอะไรกัน ร้านพงคัตสึวาโกะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับตรงนี้มีจุดนั่งพักด้วยนะ ก็จะมีร้านนะครับหลายร้านนะอยู่ตรงนี้ร้านนี้เป็นร้านซูชิร้านนี้เป็นร้านเกาหลีนะครับ ข้างหน้านี้เป็นโรงหนังไอคอน ซินิโคนิกเปิดแล้วตอนนี้เราอยู่ร้านชาตานมนะครับเดี๋ยวเราจะลองนี่เมนูนี้ยูสุไทที
มันเป็นชาไทยส้มยูสุกับชาเขียว
3 in 1นะชาเขียวชานมชาไทย
ป๊าป๊ามาซื้ออะไรคะ
นี่ครับมาแล้วครับชาไทยยูสุนะเดี๋ยวลองชิมดูเป็นยังไงนี้มีนี่ด้วยมันมีเป็นเหมือนไข่มุกอะอยู่
โอ้โห
ใสๆนะแล้วก็มีเกากี้ด้วย
เกากี้ก็คืออะไรโกจิเบอร์รี่ไง
ไม่รู้เหมือนกัน โกจิเบอรี่ได้เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวนะลูก เป็นไง
อร่อยคือมันเป็นชาไทยนะแต่มันมีรสชาติแบบเหมือนส้มๆอ่ะมันไม่ใช่มะนาว
อ๋อมีกลิ่นส้มยูสุจริงๆเลยใช่ไหมคะ
แต่เปรี้ยว ไม่บอกว่ายูสุก็อาจจะไม่รู้นะว่าเป็นส้มยูสุอาจจะนึกว่ามะนาวเพราะมันชาติใกล้เคียงกับชามะนาวหอมกว่า
เดี๋ยวขออลิสกับหม่าม้าชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้นี้ร้านอาหารแม่สีเรือนนะ นี่เป็นร้านแม่สีเรือนเดี๋ยวลองดูเป็นยังไงบ้างครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะ200 220นี่นะครับเรามาลองร้านปันเปาร้านปันเปานี่มีซาลาเปาแปลกๆเยอะนะมีซาลาเปาปูก้อนด้วยนั้นเราจะลองซาลาเปาหมอนทอง เดี๋ยวลองดูเป็นยังไงมีที่นั่งเล็กๆตรงนี้ด้วย เปานี่ด้วยนะปูผัดผงกะหรี่มีเปาบาร์บีคิวหมูเปาแกงกะหรี่เปาผักขมอบชีสผักขมชีสแฮมเปาปูผัดผงกะหรี่มีขนมจีบด้วยนะนี่มาแล้วครับซาลาเปาหมอนทอง
ไม่เอานี่เจ็บคอ อ๋อ ข้างหลังลูก
เดี๋ยวลองดูเป็นยังไงซาลาเปาหมอนทองนะ
อย่าทำ ให้ลูกด้วยนะ
ขนมปังมันจะเป็นสีออกดำๆนะ
ไหนดูไส้สิ
โอ้ก็เหมือนไส้ครีมนะโอ้กลิ่นมาเลย
กินทุเรียนเลยค่ะ
กลิ่นเลยนะเดี๋ยวลองดู
เสร็จ
กลิ่นเป็นซาลาเปาเลยกลิ่นเป็นซาลาเปาเลยเป็นกลิ่นเป็นทุเรียนหมอนทองเลยนะ ไม่หวานมาก
กินทุเรียนเลยนี่สัมภาษณ์ลูกบ้าง
กลิ่นเหมือนหมอนทองเลย
ลูกสาวว่าไงคะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยกว่าที่คิดค่ะกลมกล่อมเหมือนเป็นไส้ครีมกลิ่นทุเรียนปังนุ่มชาโคถ้าใครชอบทุเรียนก็แนะนำให้มาลองกินดูนะปังเปาค่ะ
ตอนนี้เรามาเดิน Sooksiam จะพาลิศมากินข้าวเดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างนะ มีขาหมูมีหมูปิ้งตรงนั้นเป็นปลาหมึกไข่นี่เป็นขนม
มาถึงแล้วนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมค่ะ
โอ้น่ากินมากเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมก็จะมีขนมจีนน้ำยากะทิไข่มะตูมแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกมีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำหมูสดลูกชิ้นหมูแล้วก็หมูตุ๋นคนทานเยอะนะร้านนี้เด็ดมากนะครับล็อกเป้าชี้เป้าให้เลยมาแล้วต้องมากินร้านนี้อร่อยจริงๆ
ขาหมูเชฟเดย์ค่ะ
วันนี้อาม่าจะสั่งเมนูอะไร
มาอยากทานอยากราดข้าวดูค่ะเอานี่ไหมคะข้าวหมูกรอบแกงคั่วใต้หนึ่งที่
ร้านนี้นะครับเป็นขาหมูที่วันนั้นอาม่าซื้อสามารถเอามาทำเป็นอาหารได้มีกะเพรา มีมัสมั่นใต้มีข้าวราดขาหมูกรอบมีหมาล่ามีข้าวราดลาบแล้วก็พะโล้นะครับมีหลายเมนูเลย โอ้โหนี้ซาสี่เพิ่งเห็นนะว่าออกมาใหม่ 1883เก่ามากเลยนะ
อันนี้เป็น
ไม่ได้น้ำเขาอร่อยมาก
เดี๋ยวลองดูดีกว่า ซาสี่เดี๋ยวลองชิมดูเป็นไง
ค่ะ
เหมือน AMW อ่ะ
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวแม่เป่าให้ แล้วให้หนูถือกัด
เส้นหมี่น้ำตกค่ะ
โอ้น่ากินมากเลย อันนี้เป็นเส้นเล็ก
เดี๋ยวอีกไม่
น้ำตกหมู เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์โควิดเขาเลยใส่เป็น ชามกระดาษมาแบบนี้
ก็ดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือควรจะกินเป็นชามเซรามิกดีกว่า
เดี๋ยวแม่เอาให้
จะได้รสชาติกว่าอร่อยมากเลยร้านนี้ อันนี้หมูตุ๋น จะลองดูนะ
มาอย่างก็เละเทะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็ใส่ลูกชิ้นหมูตุ๋นถั่วงอกผักบุ้งแล้วก็สามารถเด็ดใบโหระพามาใส่เองได้นะครับถ้าใครที่มาไอคอนนะแล้วมาสุขสยามมาลองดูได้นะ
แม่จะเอา
ไม่แพงราคาอยู่ที่ 50 บาท
เดี๋ยวแม่จะเอาเส้นให้ด้วย
ข้าวหมูกรอบคั่วแกงใต้มาแล้วค่ะ จะชิมแล้วนะคะ
มาป้อนแล้ว
เผ็ดแซ่บอร่อยค่ะหมูกรอบกรอบอร่อยค่ะ
กินมันกินพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะลองชิมเมนูหมูกรอบแกงคั่วใต้แค่ตอนเขาผัดก็หอมเครื่องแกงใช่ไหม
เขาใส่พริกไทยสดแล้วก็มะกรูดด้วย หมูกรอบแกงคั่วใต้ที่อร่อยสุดเท่าที่กินมาหมูกรอบเหมือนชาชูที่เอาไปทอดกรอบๆเผ็ดกำลังดีเค็มนิดๆกลมกล่อมครบรส
นี่ครับอาม่าพาอลิสมากินร้านนี้นะคีมูคัตสึไก่ชนแก้ว มีชนโรงเรียนนะครับ เป็นโปรโมชั่นเราเลือกเป็นนี่ครับไก่ชนแก้วนะลองดูเป็นยังไง ร้านนี้นะครับจะขายเป็นพวกทงคัตสึลักษณะทอดเป็นหมูนะคิมูคัตสึเซตนะนี่ หมูก็จะมี6แบบ หน้าตาอาหารจะประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเป็นแกงกะหรี่ด้วยแต่วันนี้อาม่าพาอลิสมาจะกินไก่ทอดนะ
ปีกไก่ชนแก้วค่ะ มาแล้วนะคะเขาแยกซอสมาให้นะคะก็มีข้าวเหนียวดำให้ด้วยนะคะ
เปล่า เอาถ้วยแบบเครื่องซุปนี่ก็ได้เดี๋ยวเป็นเซต
หนัก
อลิสเป็นไงลูก
เป็นเซตอ่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
ใหญ่ด้วยแล้วเขาเหมือนไปชุบแป้งนิดนึงนะแล้วก็ไปทอดจิ้มสูตรเกาหลี
ถุงมือ
เปรียบเหมือนเราจิ้มพริกน้ำปลาบ้านเราเลยบอกไม่ถูกเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยอ่ะ
ใช่
เป็นเค็มแบบเกาหลีก็แปลกดีนะคะหอมๆดีถ้าใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองซอสสูตรเกาหลีกับไก่ทอดสูตรเกาหลีที่นี่ดูได้นะกินคู่กับข้าวเหนียวอีกต่างหากค่ะข้าวเหนียวดำฟิวชั่นผสมผสานอีสานก็ได้เหนือก็ได้นะเกาหลีก็ดีลองเอาข้าวเหนียวจิ้มซอสเขาไหม
เขาบอก
ข้าวเหนียว
ค่อยๆ
ลงคอ
ไก่ทอดกับซอส เปลี่ยนบรรยากาศจากรสไก่ทอดที่เรากินบ้างมาลองเป็นสูตรเกาหลี
อร่อยมากเลยค่ะเขาทอดกรอบดีมากๆจริงๆนะคะกรอบถึงเนื้อข้างในเลยค่ะน้ำจิ้มเขาก็เกาหลีปนอีสานก็ไม่เชิงนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวดำถ้าไม่รู้นึกว่าข้าวหลามนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับโต๊ะเราฟาดเรียบไม่เหลือนี่ดีใจนะได้ออกมาเที่ยวเดี๋ยวเราจะมาข้างในนะครับ ดูกันตรงนี้มีอะไร มีร้านขนมนะครับมีเบควัฟเฟิลมีรูอันนี้เป็นบราวนี่ทำสดเฮ้ยอลิสหมีแครอท
วันนี้ Alice Lock Pao พามาแวะร้านอาซาบูซาโบะนะคะ
อ๋อร้านนี้จะเป็นพวกไอศครีมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเป็น fresh drink ร้านนี้น่าจะจากญี่ปุ่นนะ mint chocolate ยูสุสตรอเบอรี่ banana rum raisin double berry โอ้มีเยอะอันนี้จะเป็นผลไม้ตรงนู้นน่าจะเป็นพวกช็อกโกแลตพวก cookie and cream
ตอนนี้นะคะถ้าเป็นรสชาติตรงนี้ต้องสั่งแบบ
อ๋อ
โคนเดี่ยว 130
single cone กับ double cone นะ
แต่ตอนนี้เขามีโปรจากคนละ130เป็นคนละ100แต่ต้องซื้อ2โคน
อ๋อเออน่ากินนะ
สั่งแล้วเป็น soft cream แล้วก็เป็น mix ผสมชาเขียวกับวานิลา59 บาทมาแล้วนี่คือ soft cream คนละ59แบบ mix วานิลาชาเขียว ชิมอย่างนี้เลย มันอร่อย เป็นไงคะลูก โอ้โห ไม่ตอบเลยแสดงว่าอร่อยถูกใจไม่มีเวลาบอกเลย ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง รสชาตินมหอมเหมือนนมสดจริงๆ ชาเขียวก็ไม่จัดมาก เด็กยังกินได้เลยค่ะ
จะกลับแล้วนะครับ ไว้คลิปหน้าจะพาไปล็อกเป้าที่ไหนร้านไหนติดตามชมกันนะครับ วันนี้กินเต็มที่เลย ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะบ๊ายบายหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูอลิสด้วยนะคะ แล้วตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ